เดี๋ยวเอามาอีกชุดหนึ่งครับ
ค่ะ
ตัวนี้แม่ป้าแตนตัวนี้
ค่ะค่ะ
ซาลาเปาค่ะซาลาเปา
เนี่ยค่ะก็น้องเขาก็ถือซาลาเปาไปแล้วนะคะนี่ FC น้ำใจงามทั้งนั้นเลยนะคะ
ว้าว
มอบอาหารให้กับยูทูบเบอร์นะคะ
น่ากินจังเลย
ทุกคนได้ทานกันนะ มานะคะ FC มาทานกันนะคะ เนี่ยค่ะ นี่จะมี FC นะคะทำ
ขนมจีน กับ
สั่งให้ทำขนมจีนของหวาน
ขนมจีนกับ
แล้วก็น้ำมะพร้าวนะคะ น้ำปั่นมะพร้าวค่ะ มานะคะมากินกันนะคะ
ขนมจีนกับขนมหวานนะคะ
เนี่ยค่ะ ก็
น้ำปั่นมะพร้าวของ FC
ขออนุโมทนาบุญกับ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่มีน้ำใจงามนะคะ
เต่าทอง
ก็ขอให้ FC ทุกท่านเจริญเจริญร่ำรวยแข็งแรงนะคะ
90 แก้วนะคะ
ให้อาหารแก่ผู้คนนะคะ ก็ทำให้
เก่งค่ะเพราะว่าโทรศัพท์
FC ก็มีความสุขความเจริญนะคะ ไม่อดไม่อยาก มีแต่รวยรวยอย่างเดียวนะคะ
รวยๆ ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ FC ทุกท่าน
ค่ะ ทำอะไรก็ขอให้ได้เงินได้ทองจิตจะหยิบจะจับอะไรก็ขอให้ FC
FC เลี้ยง
เป็นเงินเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นเลยนะคะอันนี้ FC เลี้ยงนะคะ
FC เลี้ยงยูทูบเบอร์นะคะขนมจีนเนี่ยค่ะ
เนี่ยค่ะขนมจีนนะคะ มานะคะมากินกันนะ
ขนมจีนน้ำยา
ค่ะ นี่แมลงวันเยอะนะคะ
แล้วก็ขนมหวานรวมมิตรนะคะ
เนี่ยค่ะ ค่ะ
นะคะสวัสดีค่ะดีใจจังที่ยาย่ายังอยู่
FC ของหลายๆช่อง
ห้อง
ก็เลี้ยงมาค่ะ
ฮ่องกง
ไม่รู้ช่องไหนบ้างค่ะ
ไปนั่งกินตรงนู้นป่ะตรงนี้มันร้อน
ก็มี
สวัสดีค่ะพี่ยาย่าสวัสดีค่ะคุณ
มาเต็งตรงนั้นแน่นอน
ทะลุ400ไลค์แล้ว
น้ำปั่นนี่ก็ FC ของแมลงเต่าทองนะคะ
สำหรับพี่ยาย่าคนนี้นะคะ
เหมามา90แก้วนะคะวันนี้
น่ารัก
ก็ต้องขอขอบคุณ FC แมลงเต่าทอง Channel มากนะคะ นี่ค่ะ
BOUY 2015
น้ำมะพร้าวปั่นของแมลงเต่าทองนะคะ
BOUY
ของ
บอยก็ไม่ใช่บอย
สูตรของ หมอหนุ่มนะคะ
ยาย่าหายอีกก็ไงก็บอกนะคะขอบคุณ
กำลังเทรน ให้มันแมลงเต่าทองนะคะ ฝึกปั่นค่ะนี่ค่ะ
ชื่ออะไรคะจากสิงคโปร์เนี่ยยาย่า
แล้วต้องขอขอบคุณ FC ของแมลงเต่าทอง Channel แล้วก็ FC ทุกท่านของทุกช่องนะคะ
น่ารักจังน่ารักค่ะ
คลิปนี้ก็ขอ
จำได้
ถ่ายแค่นี้ก่อนนะคะ
ไหนน่ารักเห็นไหมเห็นไหมคะดูเขานอน
เอาน้ำขวดหนึ่งนะ
ครับผม
นี่หนีเลยเห็นไหมหนีตะกี้ก็นอนอยู่ ลงเขาน่าจะร้อนแหละลงเขาน่าจะร้อนนะ
ขอขอบคุณ FC Tukta สาวสุพรรณ Channel นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาน้อยอารมณ์เดินวุ่นเลยน่ารักจังน่ารักค่ะโอ้เราเห็นด้วยใช่ไหมคะ น้องเขาน่ารักนี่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 หมีนี่นี่อันไหน